อากูไพบูลย์ของเรานะคะ ประธานกรรมการนะคะ บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนนะคะ ก็นำทีมคณะบริหารพร้อมด้วยศิลปินค่ะ แล้วก็พนักงานเนี่ยมาร่วมทำบุญเลี้ยงพระนะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีของบริษัทค่ะ แน่นอนนะคะว่าบรรยากาศที่จัดขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องครับผมเริ่มต้นในช่วงเช้าด้วยพิธีทำบุญตักบาตรพระ สี่สิบห้า รูปครับผมจาก เก้า วัดทั้งหมดเลยหลังจากนั้นพอเสร็จพิธีส่งแล้วก็มีการฉาย วี ที อาร์ พิเศษสุดเซอร์ไพรส์เพื่อเป็นของขวัญให้กับพนักงานทุกคนเลยครับผมและก็ในปีนี้คณะผู้บริหารยังมอบโปสการ์ดที่มีข้อคิดดีๆเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่ส่งตรงจากของชาวแกรมมี่ทั้งหมดเนื่องในโอกาสพิเศษด้วยครับผม
นี่ไง พี่เบิร์ดของเรานี่ก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ
พี่เบิร์ดมาร่วมงาน
แน่นอนค่ะ นอกจากพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตแล้วนะคะ ก็ยังมีศิลปินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณดาเอนโดฟินและพี่ชอตก็มาใช่ไหมคะหนึ่งในผู้บริหารนะคะ
อ๋อใช่ใช่
ดาเอนโดฟินค่ะ
ครับผม
นิวจิ๋วนะคะ พี่พลพลค่ะ คุณชินชินวุฒิมีลูลา ลูลาขึ้นมา
จะเป็นจุกกระจาหน้ารถเพลงเก่าแล้วอันนั้นเพลงแรกเขา
คือจาน่ารัก อะ อะไร ดังมาจากเพลงนิลาแล้วก็คุณเบลสุพลนะคะคุณป๊อปปองกูลค่ะ
ครับผม
คุณบุ๋มปนัดเอ่อคุณเบอร์นาดาวง
คุณปนัดดาวเรืองเรืองวุฒิเออ
เรืองวุฒิแม็ก ลงกับพี่บุ๋มของเรา <laughs> คุณเป๊กผลิตโชคนะคะ คุณนัทศักดาธรค่ะอุ้ยย้ายค่ายแล้วเหรอ
อืม
คุณวงโซคูทั้งหลายนะ วงซีวงเพลกาวงอพาร์ตเมนต์คุณป้าซีซั่นห้าแล้วก็มัดหมี่ค่ะ
ยังไม่พอพี่
ยังมีอีกเหรอ
มีอีกเราจะมีศิลปินกลุ่มจากเดอะสตาร์มาร่วมงานด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณแอมเดอะสตาร์คุณกวางเดอะสตาร์คุณโดมเดอะสตาร์คุณแคนคุณสมายคุณเฟรมคุณตั้มคุณอ้นคุณดีคุณดิวเดอะสตาร์เก้าคุณบูนคุณคริสแล้วก็ยังมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณคุณปาปาวรีมีคุณเอิญครับผมมีคุณแสนนากามีคุณเออคุณเอิญขวัญและก็จะมีเหล่าดีเจมากมายมาร่วมกันอย่างคับคั่งแล้วก็ยังมีพนักงานในในแกรมมี่อีกมาร่วมงานกันมากกว่าโอ้โหเกือบร้อยชีวิตอะตัวเอง
ใช่ ใช่ เมื่อกี้นี่เห็นภาพมีคุณกันเดอะสตาร์ด้วยดิฉันแทบกรี๊ดผู้ชายอะไรนะแต่น่ารักนะแต่
ใช่
เสียใจอ่ะมีคนจับจองหัวใจซะแล้ว
ว่าไปได้ดิ
แน่นอนนะคะในโอกาสครบรอบสามสิบปีนี้นะคะแกรมมี่ยังคงไว้ซึ่งสโลแกนที่บอกว่า
ครับผม
always play with you นั่นเองค่ะเป็นแนวคิดที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคำมั่นสัญญาเหมือนเดิมส่วนบรรยากาศโดยรวมของอาคารของอาคาร
อืม อืม
จี เอ็ม เอ็ม Grammy Place นะคะในงานครบรอบอันนี้เนี่ยคือทุกคนเนี่ยยิ้มไปหมดเลยมีความสุขไง
ครับ ยิ้มสิเพราะอะไรรู้ไหมปีนี้โบนัสโบนัส
อ้าวเหรอ นี่ไงเขาบอก happy face กันหมดยิ้มกันหมดเลยทีเดียวนะคะแน่นอนนะคะว่าชาวแกรมมี่เนี่ยเขาก็นำใบหน้า
ถูกต้องครับผม
happy face เนี่ยมาตกแต่งทั่วตึกเลยค่ะ ตามคอนเซปต์นะคะ Grammy Happy Face Story ค่ะนี่
นี
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่อากูแล้วก็พี่เบิร์ดเนี่ยร่วมการถวายเพลนะคะ
่ ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศอันชื่นมื่นที่ครบรอบครับผมสามสิบปีของแกรมมี่มันก็น่าผลิตศิลปินมากมายที่ออกมาให้เราได้ฟังผลงานของเขากัน
พี่ชอต เยอะใช่ สามสิบปีก็ประมาณที่แบบแป๊ะเพิ่งเกิดพอดี ก็ได้มีโอกาสอยู่ในช่วงที่แบบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฉันยังไม่ถึงฉันยังไม่ถึง
เอาเหรอ
แกรมมี่เกิดไปได้ประมาณสักสิบกว่าปีแล้วแหละเราถึงจะค่อยเกิดมาอีกทีนึง
อ๋อเหรอ
ใช
ต่อนนี้เพิ่งเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ก็ฉันเกิดไปแล้วที่เธอพูดนะถูกแล้วฉันตายแล้วฉันก็เกิดมาใหม่อีกแล้ว เราไปดูสามารถของเราศิลปินและก็ผู้บริหารกันบ้างดีกว่าครับผมนะว่าครบรอบสามสิบปีแบบนี้มีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากพวกเราบ้างครับ
พวกเรา สามสิบ ปีนี่เป็นเวลาที่ยาวนานทีเดียว แต่ในความรู้สึกของพวกเรามันเหมือนแป๊บเดียวเหมือนกัน นะฮะเรานึกถึงวันวันแรกที่เราอยู่ที่ตึกวานิชแถวเพชรบุรีตัดใหม่ เราเช่าพื้นที่อยู่สักสักร้อยตารางเมตร นะฮะ ซ่องสุมผู้คนขึ้นมาอีกช่วงหนึ่ง เราก็ไปอยู่ที่ตึกเล็กๆอยู่ที่ซอยสามเก้า หลังจากนั้นก็มาอยู่ที่นี่ นะตอนนี้คนเราเยอะมากเลย งานเราเยอะมากอย่างที่เรียนก็คือว่าทำไมคืออันนี้คือเป็นความคิดของพี่เล็กบุษบา คุยกับผมอยู่เสมอว่าเอ๊ะคนเรา ถ้าเผื่อเราเป็นคนบันเทิง เราจะสร้างความสุขให้คนอื่นเราเองเราต้องมีความสุขก่อนนะ ต้องจิตใจดีงามก่อนต้องเป็นคนที่ happy เป็นคนที่มีความสุขจึงจะสามารถส่งความสุขให้คนอื่นได้ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยเป็นพวกที่ ถ้าถ้าถ้าใครจะมาเห็นพวกเราประชุมก็จะขำ มันหัวเราะอะไรกันก็ไม่รู้นะประชุมขำขันอยู่ตลอดเวลาแซวกันเองพูดกันเอง จนบางที มีเพื่อนร่วมงานจากจากต่างบริษัทมาประชุมกับเราบางทีเห็นเราแซวกันเองก็ก็จะจะรู้สึกแปลกมากว่าพวกนี้มันไม่โตสักที เพราะนั้นก็เลยเป็นบรรยากาศของ Happy Face นะฮะคนแกรมมี่จะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอคือเดิมทีเราเป็นบริษัท Content Provider ก็คือเราสร้าง สร้างผลงานสร้างคอนเทนต์นะฮะต่อไปนี้เรากำลังจะเป็นเจ้าของ media นะฮะเราจะเป็นบริษัท ที่มี Total Broadcasting Network ทั้งหมด เราจะมีทั้ง Satellite ที วี เรามีแพลตฟอร์ม Satellite ที วี และปีหน้านี้ Satellite ที วี จะเปลี่ยนจากกล่องที่เป็นกล่อง โอ ที เอ มาเป็นกล่อง High Def นะฮะ High Definition คือ เอช ดี นะฮะเรามี Pay ที วี เป็น จี เอ็ม แซด Pay ที วี เรามี โอ ที ที ซึ่งเป็นระบบใหม่ของการ broadcast เรา กำลังจะมีดิจิตอลทีวีหวังว่าจะประมูลได้ เราคิดว่าเราจะ เดินทางเส้นนี้ที่เราชำนาญต่อไปให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้คือทำยังไงให้ผลงานที่เราทำให้เป็นเลิศ นะฮะให้ผลงานเป็นตัวที่พิสูจน์ตัวเราเองว่า พวกเราเป็นพวกที่ตั้งใจทำงาน นี่คือวิธีการที่ทำงานของพวกเราทำยังไงให้สื่อสารกับในราคาที่ถูกที่สุดสะดวกที่สุด แล้วก็คุ้มที่สุดสำหรับทุกท่าน นะเพราะนั้นเพลงไม่ต้องห่วงเพลงยังแข็งแรงมากนะครับเรามี เค เค Box เพิ่งจะเริ่มต้น นะฮะหวังว่าปีหน้าเรามีเป็นล้านซับเลย
ค่ะแน่นอนนะคะว่าอากูของเรากูไพบูลย์นะคะ
อืม
ก็เน้นย้ำค่ะว่าแกรมมี่เนี่ยนะทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้มแล้วก็จะมอบรอยยิ้มเนี่ยให้กับทุกคนค่ะในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีนะคะสามสิบ ปีที่ผ่านมาในแกรมมี่มอบกับความสุขมอบรอยยิ้มให้กับว่าผู้ฟังตลอดเลยนะทุกเพลง
ถูกต้อง